อันอยู่บ้านใดน้อ อัน
ก็แต่งกันกับหลานชายใหญ่นี่ล่ะ
ที่หมาอันไอ้นั่นบ่ ที่หมารถเหยียบกระดูกออกนั่นบ่ พะนะ ก็เลยว่าแม่นจ้า โอ้ย อันเป็นใด อันเป็นตามันตายบ่ หนูก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่จ๋า บ่ตาย บ่ตายเด้อ ไอ้รักษานั่นอยู่ แต่ว่าเขาสิเดินบ่คือเก่า เออ
เดินบ่คือเก่าก็ซ่างมัน
แม่น ว่าแต่มันบ่ตายพี่จ๋า
คือคน
ย่างขาหลุมล่ะ หันใจแวบๆ อยู่เด้ หนูรู้โตนยังว่า
แต่ว่าบุญรอดยังอยู่อยู่
ถือว่าแจมีบุญเด้แมวตัวนี้พี่จ๋า
บุญรอด
เอาคิดเบิ่งว่า หนูก็คิดว่ามันสิตายเนาะ หนูก็บ่ คือเลยบ่คิดว่าเอามาหาหมอล่ะพี่จ๋า เพราะว่าหยัง คิดว่ามันสิตาย บาดนี้คนอื่นน่ะมาซอยอะ เออ มาซอย คาดสิ นี่ล่ะ คันสมมุติว่ายังเนาะพี่จ๋าเนาะ ถือว่าชื่อว่าจั่งใดก็เจ้าว่า ไอ้บุญรอดเนาะ ตั้งชื่อเลยบุญรอด สีขาวเด้พี่จ๋า ตัวใหญ่
เวลาบุญรอดมันจะ
จ้า เพิ่นเลยว่าประมาณบ่โดนเด้พี่จ๋า สิได้ออกอะ อันให้เพิ่นพักมื้อหนึ่งว่าซั่นว่า ก็สิหาย แต่ว่าแผลอันนี้เหรอ เพิ่นก็สิย่างนั่นบ่พี่จ๋า
มันก็สิซ้ำย่างได้ล่ะ
มันก็สิ เนาะ ก็ยังดี
ว่าแต่มันบ่ตาย
อุ้ย มันเสียบออกเลยเด้พี่จ๋า ยาวขึ้น พากันจับ
โอ้ น้องแคนไปนำรถปิกอัพคันจอดอยู่ทางนั้นแม่นบ่
โอ้ย ไปนำมอเตอร์ไซค์เด้
จ้ะ
จ้า ขี่มอเตอร์ไซค์เด้กลับบ้าน
ข้างๆ มันเป็นตาออก
จ้า เดี๋ยวหนูเล็มออกอีก จ้า
ว่านี่ข่อยบอกกับนาง นางอันกับตอนหน้าแม่นางนะ
จ้า
นางข่อยบอกอย่างเจ้าอย่าเกลียดเด้อ ข่อยคนตรงไปตรงมา เออ คือเจ้าว่าได้ยินนั่นแหละ คือจะได้ยินนั่นแหละ
จ้า